สวัสดีครับท่านผู้บริหาร คณาจารย์ และบัณฑิตที่รักทุกคนครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ มีการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร วันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากบัณฑิต ที่ได้ศึกษาเล่าเรียน จากมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทาง ที่พัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะวิชาชีพ และทักษะวิชาคน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันนี้ และก็อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า บัณฑิตที่ได้รับความรู้ ที่จะได้นำความรู้เหล่านี้ จะมีคุณค่าแค่ไหน ขึ้นอยู่กับบัณฑิตที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ นำความรู้เหล่านี้ไป ปรับประยุกต์ใช้ไปคิดไปวิเคราะห์ไปไตร่ตรองในเชิงสร้างสรรค์ สุดท้ายนี้ อาจารย์ขอให้บัณฑิต ไปรับปัญญาเดินทางโดยสวัสดิภาพ และบัณฑิตที่ประกอบอาชีพแล้ว ขอให้ได้มีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จ และขอให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ